เปิ้ลไอริณแจงเหตุโดนยกเลิกงานบางกอกไพรด์ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเอาไว้ ยืนยันไม่กลัวคนเกลียด ขอชื่นชมลุงตู่เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่อย่างเปิ้ลไอริณได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชน ถึงประเด็นที่เจ้าตัวเนี่ยออกมาพูดถึงความดีของลุงตู่หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่ทำเอาชาวเน็ตหลายคนฟังแล้วถึงกับอึ้ง พร้อมเคลียร์เรื่องที่ออกมาโพสต์ว่าตนเองโดนตัดสิทธิ์ขึ้นเวทีงานคอนเสิร์ตใหญ่บางกอกไพรด์เป็นเพราะสาเหตุที่หนุนค้านแก้มหนึ่งหนึ่งสองจริงหรือไม่ ถามถึงเรื่องที่ออกมาโพสต์ว่าโดนตัดสิทธิ์ไม่ให้ขึ้นคอนเสิร์ตในงานบางกอกไพรด์สาวเปิ้ลไอริณเนี่ยบอกว่าจริงๆตอนแรกได้รับการติดต่อมาให้ไปร่วมงานนี้ โดยในงานจะมีบทบาทอยู่ สี่ อย่างด้วยกัน คือ หนึ่ง เปิดตัวให้นักข่าวถ่ายรูปเปิดงาน สอง ใช้เพลงมันนี่ของเราร้องแห่ไปตามถนน สาม ร่วมเดินขบวน และ สี่ ขึ้นเวทีร้องเพลง จนวันที่ สาม มิถุนายน ตอนเย็นเพิ่งมาทราบว่าทีมงานแจ้งมาว่าไม่ต้องไปที่สนามศุภชลาศัย แล้วให้ไปที่สยามพารากอนแทน ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับได้เลย แล้วก็ถามว่ามันแคนเซิลง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอ เพราะเรามีแดนเซอร์อีกสี่ชีวิตที่นัดไว้ แล้วชุดเราก็ตัดใหม่เพื่องานนี้เลย ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเสียความรู้สึกเพราะเราไม่ได้มีจุดประสงค์ในการไปแถลงข่าว แต่ว่าเราตั้งใจไปร้องเพลงในงานคอนเสิร์ต และอยากได้ยินเสียงเพลงเรากระหึ่มไปทั่วใจกลางเมือง อันนี้คือความฝันสูงสุดของเราเลย แต่ก็ต้องโดนทำลายความฝัน โดยที่ตอนแรกไม่ทราบสาเหตุ แต่มาณวันนี้ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยเหลือเราเอาไว้ ไม่ให้เราต้องไปงานนี้ เราจะไปทำไม งานที่มีเจ้าภาพงานเป็นตระกูลที่รัฐบาลเข้าไปทำรัฐประหาร เพราะว่าเงินมันเหลือในคลังศูนย์บาทแล้วอะคุณสร้างหนี้ไว้ แปดหมื่นสี่พัน ล้าน ตอนนี้รัฐบาลต้องจ่ายหนี้ข้าวของคุณ ชาวนาที่ผูกคอตายไปอะรัฐบาลต้องมาแบกรับภาระเดือนละ สามหมื่น ล้าน มันใช่หน้าที่ของพวกเราไหม ที่เราจะต้องไปนั่ง support เขาอย่าเป็นอัลไซเมอร์จำกัดให้ได้ ดีแล้วที่เราไม่ไปยืนแผ่นดินเดียวกัน หนักแผ่นดินค่ะ ตรงนั้นไปยืนไม่ได้หรอก อีกเรื่องที่อยากบอกก็คือ ดาราที่ไปหลายคนไม่รู้ว่ามันอินการเมือง แต่เขาใช้คำพูดที่พูดกับเราว่าไปเดินขบวนเพื่อเรียกร้องให้ แอล จี บี ที คิว ได้รับความเท่าเทียม แต่เขาไม่ได้บอกเลยว่ามีนักการเมืองมาด้วย เหมือนดาราทุกคนไปแล้วก็งง อะไรเราก็ไม่ติดใจ แต่ท้ายของนโยบายที่เราอ่านมา คือสนับสนุน sex worker ซึ่งเราไม่ได้สนับสนุนในเรื่องนี้มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว จุดประสงค์กับสิ่งที่คุณต้องการกับสิ่งที่พวกเราอุตส่าห์ตั้งใจไป มันคนละเรื่องกันหรือเปล่า ดีใจที่ไม่ได้ไป ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเอาไว้ ชื่อว่าที่โดนตัดสิทธิ์ไม่ให้ขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลง เหตุเพราะออกมาโพสต์เรื่องแสดงจุดยืนค้านการแก้มหนึ่งหนึ่งสอง สาวเปิ้ลไอริณเนี่ยบอกว่าก็อาจจะเป็นจริงนะคะ เพราะถ้าเผื่อเปิ้ลเห็นเขาไป เปิ้ลขึ้นเวที ประโยคแรกที่เปิ้ลจะพูด ก็จะตะโกนว่า save หนึ่งหนึ่งสอง ดีแล้วที่เขาไม่ให้เปิ้ลไป เขาก็คิดถูกนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวเรามีจุดยืนในการที่จะ save มหนึ่งหนึ่งสอง ในขณะที่อีกกลุ่มต้องการที่จะยกเลิกและแก้ไข มันก็ตรงข้ามกันอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรถ้าเพลงของเปิ้ลฝั่งหนึ่งจะดับลงไป แต่เพลงสรรเสริญพระบารมีจะดังก้องขึ้น มันก็คุ้มค่าแล้วค่ะ กลัวคนบางกลุ่มจะเลิกสนับสนุนเราไหม ไม่ได้หมายเลยค่ะเรื่องนี้ ตอนนี้จริงๆก็จะไม่ได้รับงานในวงการบันเทิงอะไรอยู่แล้ว ไม่ได้หมายเรื่องเงิน หรืออะไรทั้งสิ้น ตัวเราอยู่อย่างพอเพียงอ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากสาวเปิ้ลไอริณกันหน่อยดีกว่าค่ะ อีกประเด็นร้อนแรงที่ออกมาพูดถึงความดีของลุงตู่หรือบิ๊กตู่นั่นเอง บางคนได้ยินแล้วถึงกับอึ้งเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังจากปากสาวเปิ้ลไอริณกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ก็ก็งงเนอะว่าคนไม่เห็นด้วยกับความดีคนอื่นเนี่ย เราจะไปสนใจทำไม เราเราเราสนใจสิ่งที่เรามองเห็นไม่ดีกว่าหรอคะ สนใจเลยเก๊กฮวยไหม รถไฟฟ้าสายสีเหลือง รถไฟฟ้าสิบกว่าสาย บิ๊กตู่เข้ามาตอนที่เงินเหลืออยู่ศูนย์บาท ตอนนี้กลายเป็นที่สิบสองของโลก ด้วยการมีเงิน เก้าแสนเก้าจุดเก้าเก้าเก้า ล้านล้านบาท บิ๊กตู่ทำให้ จี ดี พี กระเด้งขึ้นมาเป็นหนึ่งเท่ากว่าก่อนตอนที่คุณทักษิณยังดำรงตำแหน่ง บิ๊กตู่ทำอะไรหลาย ๆ อย่างให้ประเทศมากเลย พระอาทิตย์ที่ทุกคนหาว่าเป็นมโนมันก็คือพระอาทิตย์ประดิษฐ์จากพลาสมา ศึกษาก่อน จรวดดาวเทียมอีกสองดวงนภาหนึ่งนภาสองสร้างประวัติศาสตร์ประเทศไทยไว้อะได้ดูกันบ้างไหมว่าบิ๊กตู่เขาทำอะไรบ้าง การที่เปิ้ลจะสรรเสริญความดี เพราะว่ามีสื่อหลายสื่อเนี่ยพยายามปิดบังข่าวสารเนี่ยมันผิดเหรอ เปิ้ลมีปีก เปิ้ลมีโอกาส เปิ้ลมีทางที่สามารถที่จะกระจายความดีของผู้คนได้ แล้ววันหนึ่งที่เปิ้ลมาบอกว่าคนนี้ทำความดีนู่นนี่นั่นเพื่อพวกเราอะถ้าเขาจะโกรธเกลียดเปิ้ล เปิ้ลก็ยอมค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้อาจจะไม่ยอมก็ได้นะคะ อย่าให้มันล้ำเส้นนะคะ เปิ้ลฟ้องหมด
หนึ่งแสดงว่าพี่เปิ้ลไม่กลัวใช่ไหมว่าหลังจากนี้
ค่ะ
งานอาจจะน้อยลงหรือมันจะโดน cancel หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีอะไร cancel แล้ว
อุ้ยก็ไม่นะ สวนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เอาจริงมีคอนเสิร์ตจากโชว์รูมรถที่หนึ่งติดต่อมามีสิบคอนเสิร์ตเลยเปิ้ลยังงงเลยนะคะ แถมเร็วๆเนี้ยอีก สองสาม วันเนี้ยเปิ้ลยังเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ของคลินิกหนึ่งสอง job นี้ก็ได้รวมกันประมาณกับสองล้านแล้วค่ะ ไม่ต้องมายเลยเลย แล้วตัวเปิ้ลก็ไม่บอกแล้วเปิ้ลไม่ได้มายเรื่องเงินด้วยค่ะ คือคือคือจริงๆเปิ้ลก็เชื่อว่าคนที่รักชาติศาสนาเทิดทูนชาติศาสนาเนี่ยพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ตกอับหรอกค่ะ เราจะมาแคร์อุ้ยฉันกลัวไม่ได้งาน ฉันกลัวไม่ได้เงิน กลัวทำไมคะ เกียรติยศกับเกียรติภูมิเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้
เปิ้ลว่าจะฟ้องเก่งคีย์บอร์ดอะไรนี่หรอคะ
โอเค <laughs>
ฟ้องชาวเน็ต
ค่ะ ก็บางทีล้ำเส้นไปก็ต้องจัดการบ้างนะคะ เพราะว่าเปิ้ลเคยฟ้องมาแล้ว แล้วเงินที่ได้เปิ้ลก็ได้แอบเอาไปทำบุญเอาไปช่วยครอบครัวทหารผ่านศึกอุ้ยดีใจมากเลยอะไปสร้างกุศลได้อีกเยอะ เราก็ถือว่าเป็นการทำบุญให้เขาทางอ้อมค่ะ ในเมื่อทำบาปนักก็มาทำบุญบ้าง เดี๋ยวฉันเป็นสื่อกลางให้
เออ
เนี่ยค่ะ
เริ่มมีเริ่มเริ่มมีตอนนี้เริ่มเล็งๆใครปากแจ๋วไว้บ้างเขา
อ่ายังบอกอะไรไม่ได้เลย คราวนี้เปิ้ลขอปิดเป็นความลับเลยแล้วกันค่ะ
เป็นร้าน account ไหม
คราวก่อนบอกไปแล้วมันมีผลกระทบในในทางกฎหมายโอเค
เออ โอเค
บอกไม่ได้เลย
โอเคมากเก่ง
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ